สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EstLenRai เล่นอะไรดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ นี่เลยเทพเมคาแฟชั่นยอดฝีมือแห่งยุคตภพนะครับ เริ่ม ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปทำอะไรหรอ ก็มีเท้าเปล่ากับหัวไม่มีผมนะครับ ราคาก็ไปดูกันเลยนี่ครับ สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า ป่ะคลิกที่นี่ โอเคครับ มันก็จะเป็นเอ่อแฟชั่นครับ ยอดนิยมด้วยนะ ก็น่าจะนิยมจริงๆแหละ <laughs> ถ้าเอาไปใส่กับกีดอัสดงนี่สุดยอดมากเลย ผมบอกเลย รับรอง คนทักอ่ะ คนทักอ่ะ เล่นไปคนทักอ่ะ ก็เป็นแฟชั่นที่เอ่อจำกัดนะครับ ใส่ได้เฉพาะตัวละครชายนะครับ เราไปดูที่เท้ากันบ้าง เท้า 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 อ๋อ โอเค เท้าก็ใส่ได้เฉพาะตัวละครชายเช่นกัน ก็คุณสมบัติก็มีไว้เพื่อความโดดเด่นนะครับ แล้วก็แถมแพงกว่าที่ใส่รองเท้า นี่รองเท้าเก้าเพชร นี่คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็ตีเป็นเงิน สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็ตีเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองครับ ก็บวกกับหัวไม่มีผมสะท้อนแสงได้ด้วย ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยแปดสิบ บาท เช่นเดียวกันครับ ก็ถ้าซื้อสอง สอง สองอย่างนะ ก็ตกที่ สองร้อยแปดสิบ บาท เท่านั้นเองครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมรับชมได้ที่แฟชั่นนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และพบกันใหม่ ติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่ช่อง เอส เอ็น ไอ Channel ครับ